เดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดเปิดสไลด์ด้วยครับที่ผมฝากเจ้าหน้าที่ไว้นะครับ
ครับ
ครับเอาไปไวเลยนะครับอย่างที่ท่านเห็นเนาะประชาชนออกมาโวยวายเนี่ยปัญหาหนึ่งที่ผมคิดว่าเป็นปัญหาเลยคือเพราะว่าท่านไม่กระจายความเจริญครับในเมืองอ่ะท่านปล่อยให้แออัดพอปล่อยให้แออัดรถเยอะท่านก็ต้องตัดถนนเวนคืนให้เขาเพราะว่าต้องให้ developer สร้างส่วนชานเมืองสีเขียวท่านก็ไม่ปลดล็อกให้เขารับน้ำแล้วรับน้ำอยู่รับน้ำต่อโดยไม่มีการชดเชยนี่คือปัญหาของท่านใหญ่ๆเลยที่กทมที่ท่านไม่ปลดล็อกนะครับสุดท้ายแล้วท่านก็ต้องไปเบียดเบียนประชาชนมาโวยวายมาฟ้องร้องกันอยู่ตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดประชาชนเนี่ยต้องบอกงี้ครับว่าถ้าเกิดใครมีปัญหาใดๆเนี่ยสามารถไปที่น้องฟ้าได้นะครับเดี๋ยวน้องฟ้าจะจดเบอร์ชื่อเบอร์แล้วก็ประเด็นของท่านด้วยนะครับเพื่อที่ว่าเดี๋ยวทางกรรมาธิการจะจัดการให้ต่อนะครับในบางประเด็นนะครับเรื่องต่อมานะครับจริงๆแล้วคนที่มีอำนาจสูงสุดในพรบนี้คือคณะกรรมการผังเมืองจังหวัดซึ่งจะเป็นคนเคาะไม่ใช่หรอครับยี่สิบห้าคนเนี่ยมีใครอยู่ในนั้นครับปลัดมหาดไทยผู้แทนอัยการกระทรวงดิจิทัลกรมที่ดินกรมธนารักษ์กรมโยธาธิการและผังเมือง สำนักทรัพยากรแห่งชาติหอการค้า สภาอุตสาหกรรม อยู่อีกนี้มีไหมครับ มีคนเดียวที่มาเนี่ยท่านผอ.สำนักผังเมืองซึ่งตอนนี้ไม่รู้ไปไหนแล้ว เหลือแต่ท่านรองซึ่งท่านรองไม่ได้เป็นคนเคาะด้วย สุดท้ายแล้วนี่คือคนที่เคาะจริงๆนะครับคนที่เคาะผังเมืองทั้งหมดจริงๆแล้วคือคนกลุ่มนี้ซึ่งไม่ได้อยู่ที่นี่ไม่ได้รับฟังประชาชนยี่สิบห้าคนไม่มีภาคประชาชนแม้แต่คนเดียวในพรบผังเมือง และท่านไปไหนกัน นะครับแล้วก็สไลด์ที่ผมฝากไว้เปิดด้วยครับ อันที่สามนะครับผังเมืองที่ดีเนี่ย มันต้องไม่เอื้อประชาชนเอ้ยมันต้องไม่เอื้อกลุ่มทุนนะครับผังเมืองที่ดีต้องไม่เอื้อกลุ่มทุนขอหน้าต่อไปครับ วงวงที่ผมวงไว้ครับวงซ้ายมืออันบนสุดผมถามแล้วทุกวันนี้ผมยังไม่ได้คำตอบซึ่งผมไปเช็คแล้วสุดท้ายกลายเป็นว่ามีการไปเปลี่ยนผังเมืองกัน ขอซูมหน่อยครับ เลาะเลยครับ ท่านเห็นไหมพื้นที่รอบสนามกอล์ฟ ได้สิทธิ์ในการพัฒนา เอฟ เอ อาร์ เจ็ดต่อหนึ่ง แต่พื้นที่ติดกันได้สีส้ม สี่ต่อหนึ่ง และขออีกหน้าหนึ่งครับ อันนี้ท่านเปลี่ยนท่านอันนี้ออกมาตั้งแต่ปีสี่เก้าพรบตัวนี้ให้พื้นที่สีแดงไม่ใช่แบบธรรมดานะครับเลาะเลยครับคือที่ดินเจ้าสัวอันเดียวฉันอยากได้สีแดงของฉันและฉันก็ไปวิ่งเข้ามาไม่รู้ทำพิธาน่ะวิธีไหนแต่สุดท้ายคณะกรรมการเคาะให้โดยไม่มีหลักการและเหตุผลใดๆทั้งสิ้นที่จะได้ผังเมืองสีแดงอันนี้ผมถามหน่อยมันมีหลักการตรงไหนที่แปลงนี้ต้องได้สีแดงและแปลงอื่นไม่มีใครได้ และไม่พอครับเดี๋ยวขอซูมอีก
สีของท่านตอนท่านทำผังเนี่ย มันมีแต่ไปเอื้อนายทุน แล้วท่านฟังนายทุนมากไป เวลาการรับฟังความคิดเห็นของท่านเนี่ยท่านควรจะเปิดเวลาให้กับประชาชนมากมากขึ้น เวลามันน้อยเกินพอเวลาท่านน้อยเกินเนี่ยเนื้อหาข้างในมันไม่ได้เลยนะครับอันนี้สำคัญท่านรู้ไหมว่าทำไมท่านถึงทำผังเมืองเฉพาะไม่ได้ ผังเมืองท่านใหญ่มากแต่ท่านพอทำเฉพาะลงมาในเขตซอยเขตพื้นที่เพราะท่านไม่ฟังไงครับ เขตจตุจักรพญาไทเอาโซนที่ผมคุ้นๆก่อนนะโซนแถวนี้เนี่ยถนนส่วนมากในซอยขนาดย่อยเนี่ยมันหกเมตรหมด แต่ในความเป็นจริงมันไม่หกเมตรครับ เพราะสองข้างฝั่งเนี่ยมีกระถางต้นไม้อยู่ตลอดเวลาพื้นที่ผิวถนนจริงมันเหลือแค่สี่เมตรห้าสิบ แต่ท่านอนุญาตให้สร้างตึกได้ตลอดเวลาอสังหาเข้ามารายใหญ่มันวัดจากกำแพงชนกำแพงแต่สภาวะความเป็นจริงถนนมันสี่เมตรห้าสิบ แล้วรู้ไหมว่าใครเป็นคนห้ามไม่ให้มันทำได้ ก็ท่านนั่นแหละคนทำผังเมือง ท่านก็ขีดผังเมืองเฉพาะนี่ครับยกตัวอย่างซอยราชครู สายลมเส้นนั้นรถไฟฟ้าซาดพาดผ่านนะครับนี่หลังสุดท่านจะขยายซอยนั้นอีกแล้วเพราะอะไรเพราะไปรองรับคอนโดขนาดใหญ่ที่อยู่ในซอยขนาดเล็กพอแล้ว ในเขตจตุจักรแขวงจอมพลลาดพร้าวสิบแปดแขวงจันทร์เกษมแขวงเสนานิคมซอยมันยิบย่อยหมดไปดูสิครับทะเลาะกันทุกที่เวลาทำ อี ไอ เอ เพราะไอ้บริษัทมันจะเอาให้ได้ถนนหกเมตรมันก็เอาทั้งนั้นที่สวนไม่ได้เรื่องนี้ไม่ได้เกิดเฉพาะในเขตกรุงเทพเหนือมันเกิดหมดทั้งกรุงเทพมหานครเพราะฉะนั้นผังเมืองย่อยต้องทำ แล้วจะทำตรงไหนครับท่านต้องฟังเสียงประชาชนครับ สองนะครับเรื่องของทางลัด วันนี้ท่านเน้นแต่ทางใหญ่ ขยายเสร็จปุ๊บเรียบร้อยสร้างตึกสูงได้ขยายเสร็จปุ๊บสร้างตึกสูงได้จะยัดไปไหนครับ คลองเปรมประชากรมันตัดคู่กับรถไฟฟ้าสายสีแดงเข้มขนาดนี้นะครับมันขวางแค่คลองเปรมตรงเส้นนั้นเนี่ยถ้าท่านนะครับทำสะพานตัวเล็กข้ามมาที่สันเขื่อนคลองเปรมประชากรเนี่ยมันสามารถจะไหลคนจากเขตหลักสี่ทุ่งสองห้องขึ้นสถานีทุ่งสองห้องแล้วพาเขาเข้าเมืองได้เลยมีไหมในผังไม่มีเพราะท่านไม่ได้ทำผังย่อยครับเขตจอมทอง ทุกวันนี้ราชพฤกษ์ตัดกันเต็มไปหมดเอกชัยซอยสามสิบซอยสามสิบสามมันทะลุได้ท่านไม่ทะลุแต่ท่านจะตัดถนนขนาดใหญ่ให้มันสร้างตึกอีก ทางลัดไปคิดครับ ความเป็นเมืองซับน้ำของกรุงเทพมหานครหรือเมืองฟองน้ำเนี่ยมันน้อยลงไปเรื่อยๆเพราะท่านขยายให้ไปสร้างตึกและบ้านจัดสรรในพื้นที่ที่ควรจะเป็นที่รับน้ำ สีที่ท่านขึ้นมาทั้งหมดมันมีแต่เข้มขึ้น บางจุดครับท่านทำไมในเมืองเขตรัตนโกสินทร์ข้างใน ท่านให้มันจุดหยุดการพัฒนาไปอยู่ตรงนั้นได้เป็นเขตสงวนเขตอนุรักษ์ได้แต่บางเขตในกรุงเทพมันต้องถูกสงวนแล้วไม่อย่างนั้นบริษัทอสังหาริมทรัพย์มันสร้างเอาสร้างเอาแล้วยัดเข้าไปในซอยเล็กอีกผมมีแค่นี้แล้วผมบอกท่านนะครับ
ครับ ครับ
ท่านควรขยายระยะเวลาในการรับฟังให้มากกว่านี้เพราะถ้าท่านไม่ขยายเวลาแล้วก็ท่านจะไม่รู้ข้อมูลจากประชาชนแล้วท่านจะรับฟังเฉพาะแต่บริษัทอสังหาริมทรัพย์ครับขอบคุณครับ
ขอบพระคุณครับ